การแต่งองค์ทรงเครื่องของเราวันนี้เหมือนจะมาเพื่อข่าวนี้
ดี <laughs> ดีงามจริง ๆ เลยนะครับต้องบอกว่าเล่นน้ำกันสนุกสนานมาก ๆ เลยฮะ งานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าปล่อยจอย ใช่จริง ๆ ชุดเราใช่เลยพี่
ใช่เลยค่ะ
ครั้งแรกกับการกลับมานะครับ ที่จัดงานสงกรานต์ที่สยามสแควร์หลังจากงดจัดงานไป สาม ปีทุกคนคิดถึง แต่จัดเมื่อวานนี้วันแรกได้บอกว่ายิ่งใหญ่ไม่ผิดหวังเลยนะฮะ ใจกลางสยามนี่คือคนมาเป็นคลื่นมหาชนสนุกกันแล้วก็ปลอดภัยด้วย ชวนทุกคนมา enjoy ปล่อยความสนุกปล่อยจอยด้วยกันครับ โดย พี เอ็ม ซี ยู นะครับหรือว่าสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับ เบ็กซ์ ครับจัดงานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าปล่อยจอย เทศกาลงานสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ร่วมสืบสานประเพณีงานสงกรานต์แบบไทยๆเนรมิตสยามสแควร์ให้เป็นลานสงกรานต์สีขาว
คอนเซปต์ดีมาก ๆ ค่ะ เที่ยวงานแบบปลอดภัย ไม่โป๊ ไม่เปลือย ไม่แป้ง และไม่แอลกอฮอล์ค่ะเชิญชวนชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
อืม
นุ่งชุดไทย พาดผ้าขาวม้า แต่งตัวให้จอยไปกับไอเทมผ้าขาวม้าสุด cool ค่ะ หรือแต่งชุดไทยสวยเก๋ มาสัมผัสบรรยากาศประเพณีตามวิถีชาวไทย
ใช่เลยนะครับ ดีงามมากเลยฮะ ต้องบอกจริงๆครับว่าภายในงานพบกิจกรรมความสนุกต่างๆมากมายนะครับ ร่วมกันสรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลของวันปีใหม่ไทย ปล่อยจอยกับทุกโซนเลยนะฮะ ความสนุกกับงานสงกรานต์ใจกลางสยาม อิ่มเอมกับกิจกรรมต่างๆมากมาย อิ่มท้องกับโซนอาหารร้านเด็ดสุดอร่อย สาดความมันกับมินิคอนเสิร์ตอย่างที่เห็นนี้ นักร้องศิลปินชื่อดังจากทั่วไทย ต่างชาติก็มานะพี่นะ มาสาดความสนุกสุดมันกัน สาม วันเต็มๆ
เปิดความม่วนจอยค่ะวันแรกกับสองศิลปินสุดคูลนะคะ บอกเลยว่าน้องๆไม่ธรรมดาวันนี้บอกเลยว่าเราได้มีโอกาสไปเจอน้อง ต้องถามความรู้สึกเลยว่าทูโฟกับฟลิปเนี่ยของเราเนี่ยมันไหมเปียกไหมสนุกไหมเชิญค่ะ
ถามครับ
รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่ามันก็มันก็เป็นเหมือนแบบว่าก้าวแรกที่เราได้เริ่มแบบเล่นคอนเสิร์ตจริงๆอะไรอย่างงี้ใช่ มันก็เป็นเหมือนแบบมินิคอนเสิร์ตของเราครั้งแรกเลยด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองมาถึงตรงนี้อะไรอย่างงี้ครับใช่
Two Floor ใช่ครับ Two Floor ก็เตรียม trainee มานะครับ มี trainee วง
ต้องบอกเลยครบรส
ครบรถ
ครบรสใช่ ทั้งดนตรีร้องเพลงเต้น
ใช่ใช่
ต้องมาปล่อยจอยกัน
เออมาจอยกับทุกๆวงวงเลยครับเพราะว่าผมทุกๆวงก็แบบเออมาซ้อมหนักมากแล้วก็อยากแบบเออมอบความสุขกับทุกคนจริง
ใช่ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับ ที่เวทีคอนเสิร์ตโซนสามนะครับผมก็บอกได้เลยว่า line up เต็มอิ่มแน่นอน
ๆ แน่นอน
สวัสดีค่ะ พวกเราวง Flip ค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มางานนี้นะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยเตรียมเพลงแบบว่าม่วนๆมาเยอะมาก
อ่าก็ หลังจากที่ได้เดย์มาไม่นานก็ได้ขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้ก็ตื่นเต้นไหนๆก็เป็นวันสงกรานต์ก็อยากให้ทุกคนสนุกกับที่เราโชว์ครับผม
ก็อยากให้ทุกคนมาที่งานนี้กันเยอะๆนะคะ มีตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า เลย แล้วก็มีกิจกรรมม่วนๆมาให้ทุกคนจอยกันเยอะมากๆเลย
ใช่
ใช่
และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดดนตรีสด live band อยากเต้น อยากฟังดีเจอะไร ก็อยู่ที่โซน สาม จอยสุขนะคะ มาจอยกันได้เลย
ต้องมาจอยกันค่ะอีกสองวันวันนี้และพรุ่งนี้นะเรียกได้ว่าเที่ยวงานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าปล่อยจอยเนี่ยจอยจริงๆรับประกันความสนุกสุขใจสุดมันครบจบในที่เดียวค่ะรับประกันความปลอดภัยเพราะว่าคอนเซปต์เราคือไม่โป๊ไม่แป้งไม่เปลือยไม่แอลกอฮอล์ค่ะเริ่มสาดความสนุกแล้วนะคะวันนี้ถึงวันที่สิบห้านะคะสำคัญคือ
อืม
สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสี่ทุ่มที่สยามสแควร์เที่ยวฟรีตลอดทั้งงาน
ถึงพรุ่งนี้เลยนะครับ จริงๆ แล้วจะบอกว่างานสงกรานต์ก็จัดหลายที่เหมือนกัน มีทั้งเรื่องของความสนุกสนานความประเพณีต่างๆ พี่กี้แนะนำที่ไหนฮะ
ก็จะบอกว่าวันนี้นะที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง
อืม
ไปตักทำบุญตักบาตรน้ำผึ้ง
อ๋อ
สิบหกนาฬิกานะคะเริ่มตักบาตรน้ำผึ้งแล้วเป็นที่แรกของประเทศไทยที่เดียวด้วยที่เราตักบาตรด้วยน้ำผึ้ง
ครับ
นายกต๋องก็ฝากชวนทุกคนมาตักบาตรน้ำผึ้งเป็นวัฒนธรรมของชาวพระประแดง
สวยงามจริงๆนะฮะ
ใช
แต่ถ้าเกิด่ใครอยู่กรุงเทพก็อย่าลืมล่ะ นี่แหละฮะ สงงานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าปล่อยจอย
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะถ่ายรูปสวยอีกที่หนึ่งด้วยแล้วก็คนพอดีพอดีไอคอนสยามก็ดี
อืม เอาอันนี้ก็ดีงาม
ใช่พี่อยากไปอยากใส่ชุดไปถ่ายรูป
เนาะสวยทุกที่
แล้ววันนี้เราสองคนก็เข้ามากเลยเนาะ
อยากไปมากเลย
ควรไหมเราควรสยามไหม
ก็ต้องไปนะพี่นะ ผ้าขาวม้าแล้วชุดขนาดนี้นะแต่
<laughs> แต่ทั้งนี้
แต่หลบน้ำต้องผ้าไหมเนี่ยนะ
ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เชิญชวนทุกคนด้วยนะคะไปสนุกกันค่ะ
<laughs> สนุกสนานกันเต็มที่ครับ